อุ๊ย แล้วอะ ไม่ได้ตั้งใจเลยอะ
ทิชชู่ครับ
ฝน นี่มันจะเกินไปแล้วนะเขาเป็นแฟนฉันนะ
นี่แกก็จริงจังไปได้ฉันแค่ล้อเล่นเอง นี่นายต้องดูแลฉันดีๆนะไม่งั้นฉันจะยุให้จุเลิกกับนายเลยแหละ
เออยศ คุณจองตั๋วหนังยังคะ
จองเรียบร้อยแล้วครับ3ที่
ทำไมต้องจองถึง3ที่อ่ะ
อุ๊ยทำไมมาช้ากันจังเลยอะว่าจะไม่ทันฉันแล้วนะเนี่ย
ฝนมาได้ไงอ่ะ
ฉันเคยบอกแล้วไง ว่านายอะต้องดูแลฉันด้วย มาดูหนังทั้งทีอะก็ต้องชวนฉันมาด้วยสิ ทำไมเธอไม่อยากให้ฉันมาด้วยเหรอ
เปล่า
ใช่สิมีแฟนแล้วก็ลืมเพื่อนอะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะฝน
ป่ะเรารีบไปกันเถอะ หนังจะฉายแล้วอะ
ปะ เลิกงานสักทีนะ
เหนื่อยมากเลยอะ
ที่รัก
อุ๊ย ยศเนี่ยน่ารักจริงๆเลยนะ เลิกงานแล้วยังมารับจุกลับบ้านอีกอะ
มันเป็นหน้าที่ที่ผมควรทำครับ
เออ ทางกลับบ้านทางเดียวกันเลยอะ ถ้าไม่รังเกียจฉันขอติดไปด้วยคนได้ไหมอะ
ไม่รังเกียจหรอก
จุ พอดีฉันเมารถอะฉันขอนั่งหน้าได้ไหม
จะดีเหรอครับ
ไม่เป็นไรงั้นฝนนั่งเลย
ขอบใจนะเพื่อนรัก เออจุ ฉันขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
อะไรหรอ
อาทิตย์หน้ายศว่างปะ
น่าจะว่างนะ
งั้นดีเลย ฉันขอยืมยศมาเป็นแฟนฉันหนึ่งวันสิ
อะไรนะฝน
ก็แฟนเก่าฉันอะนัดไปกินข้าวด้วยแล้วมันก็จะพาแฟนใหม่มาด้วยอะ นี่มันเย้ยกันชัดๆเลยนะ ฉันแพ้เขาไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ
แต่จะให้แฟนฉัน
ก็แค่แกล้งเป็นแฟนเฉยๆไม่ได้เป็นแฟนจริงๆสักหน่อย อีกอย่างอะยศก็รับปากกับฉันแล้วด้วยเนี่ยว่าจะช่วยอะ
นี่ฝนมีลายเยอะตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ก็ครั้งที่แล้วที่ไปกินข้าวด้วยกันไง เอานาแฟนเพื่อนทั้งคนจะมีอะไรก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ เธอคิดมาก มันไม่ได้มีอะไรเกินเลยจริงๆนะ สบายใจได้เลย
เธอจะเอาความเป็นเพื่อนของเรา มาเป็นข้ออ้างที่จะตีสนิทกับแฟนฉันไม่ได้นะฝน
ซีเรียสไปแล้วนะจุ ยศคะ เรื่องที่ฉันขอให้ช่วยอะทำฉันกับจูทะเลาะกันใหญ่เลยอะทำไงดีคะ
ฝนมันจะเกินไปแล้วนะ
ช่างเหอะ ไม่อยากช่วยก็ไม่ต้องช่วย
แฟนเก่าไปมีแฟนใหม่ มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเธอ ช่วยมีสติหน่อยสิ
ก็ฉันแค่อยากเอาชนะแฟนเก่าของฉันอะเธอเป็นเพื่อนสนิทของฉันนะ จะไม่ช่วยฉันจริงๆหรอ
ค่ะยศ
จุครับ เรื่องฝน
ยศอย่าไปบ้าตามฝนเลยนะ เรื่องแบบนั้นน่ะ คุณอย่าไปทำเลยมันไม่เหมาะสม
โอเค โอเค งั้นผมไม่ไปละ
โอเคค่ะ
เป็นเพื่อนภาษาอะไรเนี่ย
คิดไม่ถึงว่าจะทำแบบนี้ลับหลังฉัน จะเอาแบบนี้ใช่ไหม ได้ ฮัลโหลสืบ จูมีอะไรอยากให้ช่วยหน่อยค่ะ เดี๋ยวช่วยมาตามที่จูส่ง location ให้นะคะ
แหม ไม่เจอกันตั้งนาน นายนี่ก็หาแฟนใหม่ได้เร็วเหมือนกันนะ
หน้าตาอย่างผมอะหาใหม่ได้ไม่ยากหรอก
ดูอย่างฉันนี่สิ ฉันกับยศอะเรารักกันตั้งแต่แรกพบ ใช่ไหมคะยศ
ครับที่รัก
อ้าวยศ ทำไมมาอยู่นี่ล่ะ ไหนบอกว่าจะไปทำโอทีไม่ใช่เหรอ เออคุณคะ วันนี้วันหยุดของคุณไม่ใช่เหรอคะ คุณจะไปไหนเหรอ
พอดีเจ้านายโทรมา เรียกให้ผมไปทำโอที เหมือนจะมีงานด่วนอะ
ทำงานเสร็จรีบกลับบ้านนะคะ
ครับ ผมไปแล้วนะ ไอ้หมอนี่มันเป็นใคร แล้วคุณมากับมันได้ยังไง
นี่เธอสองคนกล้าหลอกฉันได้ยังไงอะ
อย่าคิดว่าเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วอ่ะ มันจะยืมแฟนกันได้นะ
นี่คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย ยศเขาเป็นแฟนของฉันนะ
จริงเหรอคะยศ
นี่ ไม่เจอกันนานหน้าด้านเหมือนเดิมเลยนะฝน
นี่ อย่ามาพูดแบบนี้กับฉันนะ
จุ คุณอย่าทำแบบนี้ได้ไหม อย่างน้อยอ่ะ ฝนเขาก็เป็นเพื่อนสนิทคุณนะ
ถ้าคนมันรักกันจริงอ่ะ มันคงไม่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งลำบากใจแบบนี้หรอก ถ้าคุณดูแลจุไม่ได้ ผมจะเป็นคนดูแลจุเอง
ยศคะ ฉันขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายแบบนี้ ฉันอยู่ที่นี่แล้วฉันรู้สึกไม่สบายใจเลยอะค่ะ
ฝน ฉันเห็นเธอเป็นเพื่อนสนิทมาโดยตลอด แต่ฉันไม่คิดว่าเธอจะมาทำลายมิตรภาพของเรา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มิตรภาพระหว่างเราจบกันแค่นี้
นี่ทำไมเธอต้องมาห่วงอะไรขนาดนั้นด้วยอะ ฉันคิดว่าเธออะน่าจะไม่ถือสาซะอีก
แกทำกับฉันขนาดเนี้ย แกคิดว่าฉันจะโอเคงั้นเหรอ
ผู้หญิงแบบเนี้ย น่ากลัวจริงๆเลยนะ
นี่นาย
จุ นี่มันเกินไปแล้วนะ
ฉันทำเกินไปกันเหรอ ถ้าจะเข้าข้างกันขนาดเนี้ย ก็ไปคบกันเลยไป
อ๋อ ที่คุณพูดแบบเนี้ย เพราะคุณมีคนอื่นใช่ป่ะ
ก็แล้วแต่คุณจะคิดแล้วกัน สืบคะ ลองไปกันเถอะค่ะ
จุ ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว คุณอย่าไปกับเขาเลยนะ
นี่เล่นละครกันเหรอ
แฟนเก่าคุณนี่เล่นละครเก่งจังเลยนะคะ